ว่าเอาเดี๋ยวลองดูซุ้มเสียงของพลตำรวจเอกศรีวรากันก่อนก็แล้วกันนะฮะว่าพูดกันยังไงบ้างนะฮะ
ครับ
นะครับมาดูกันที่พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพราหมณกุลนะครับได้ระบุว่าขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนเตรียมการออกหมายจับนายจักรภพ เพ็ญแขและก็พวกว่าอ้างว่ามีการเชื่อมโยงนะครับกับเหตุที่มีการพบอาวุธที่จังหวัดฉะเชิงเทรา พลตำรวจเอกศรีวรารังสิพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยความคืบหน้าการออกหมายจับนายจักรภพ เพ็ญแขแกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชนะครับพลโทมนัสเปาริกอดีตรองแม่ทัพภาคที่สามกับพวกรวมห้าคนหลังจากพบว่ามีการเชื่อมโยงในกรณีการตรวจพบอาวุธสงครามและวัตถุระเบิดจำนวนมากในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราบอกว่าขณะนี้อยู่ที่เจ้าหน้าที่นะครับอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติหมายจับนะครับนายจักรภพกับพวกอีกห้าคนภายในสัปดาห์นี้ส่วนทั้งห้าคนจะเกี่ยวข้องยังไงนั้นไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เนื่องจากว่ายังอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานส่วนวัตถุระเบิดและอาวุธสงครามที่ตรวจพบจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มการเมืองหรือไม่นั้นก็ไม่สามารถตอบได้เช่นกันนะครับทุกอย่างต้องว่ากันไปตามพยานหลักฐานอีกทั้งจากการตรวจสอบก็พบว่าระเบิดและอาวุธสงครามที่ตรวจพบมีสภาพพร้อมใช้งานทันทีแต่จะเตรียมใช้ก่อเหตุที่ใดนั้นไม่สามารถระบุได้ซึ่งหากว่าพยานหลักฐานพบการเชื่อมโยงกับกลุ่มการก่อเหตุความวุ่นวายเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเนื่องจากว่าเลขรหัสของระเบิดและอาวุธสงครามนั้นตรงกันขณะเดียวกันจากการสืบสวนยังเชื่อได้ว่ามีระเบิดและอาวุธสงครามซุกซ่อนอยู่อีกจำนวนมากที่ตรวจพบเจอในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เร่งค้นหาระเบิดและอาวุธสงครามดังกล่าวให้พบเร็วที่สุดเพื่อป้องกันการนำมาก่อเหตุความวุ่นวายในในอนาคตโดยอาวุธดังกล่าวนั้นเป็นเพียงอาวุธสัญชาติรัสเซียไม่มีการใช้ในราชการไทยนะครับ นะถ้าว่ากันอย่างนี้ก็คืออาวุธนำเข้านั่นแหละ นะครับ ของรัสเซียไง
ผมตกใจ
นะ
มันอาวุธนำเข้าหรือมันลักลอบมันลักลอบเข้าไหม
ก็ไอ้ไอ้ลักลอบนำเข้านั้นมันจะแล้วแต่ว่ากระบวนการเป็นยังไงแต่ว่ามันเอาเข้ามาจากข้างนอกไง
นะ ไม่ไม่ คือ คือคือความความความหมายของการนำเข้าเนี่ยเรานึกถึงมันต้องถูกกฎหมายไงแล้ว
แต่ต้องเสียภาษีเยอะ
เออ
ถูกแม่คุณธงชัยไปใช้ว่าอาวุธนำเข้านี่ผมตกใจไงนะผมถึงต้องร้องหือสะดังสินะเพราะว่าเออมันนะก็
เออ นะครับ อืม
ก็คุณธงชัยพยายามทำให้เป็นเรื่องขำๆไง
เข้าใจง่ายไงเข้าใจง่ายไง
ฟังแล้วแบบอารมณ์ดี
ก็อาวุธนำเข้าไงมันสัญชาติรัสเซีย
นะมันอย่าไปเครียดเรื่องนี้
อืม
ก็จริงๆ
ก็เลยนำเข้า
ครับ
จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้เห็นมีใครเครียดนะแต่ว่าก็เข้าใจอะในมุมของเจ้าหน้าที่
เออ อืม ครับ
ฝ่ายความมั่นคงเจ้าหน้าที่ตำรวจอันนี้เขาต้องเครียดเป็นธรรมดาเพราะการพบเจออาวุธขนาด
อืม
อืม
นั้นเนี่ยมันมันไม่ใช่เรื่องปกติ
ใช่
เขาเขาบอกพร้อมใช้งานเนี่ย
นะฮะแต่ว่า
ใช่ใช่
อืมเพราะว่าโดยคนทั่วไปแล้วเนี่ยนะฮะถามว่าเอ๊ะจะบอกว่าไม่มีใครเครียดก็คงไม่ใช่ซะทีเดียวเจ้าหน้าที่เขาก็ต้องเข้ม
พร้อมใช้เลย ครับ
ก็เขาเรียกคล่ำเคร่งเคร่งเครียดนะซึ่งก็เอาละนะเมื่อมันมีหลักฐานอะไรอย่างไรเชื่อมโยงอย่างไร
อืม ครับ อืม
ก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะฮะแล้วท้ายที่สุดก็จะออกหมายจับจับกุมได้ไม่ได้หรืออะไรยังไงจับกุมได้แล้วนะฮะจะนำตัวส่งฟ้องศาลรวบรวมก็ว่ากันไปตามนั้นนะทุก
ครับ อือฮึ ครับ
ครับ
อย่างมันมีกระบวนการมันมีขั้นตอนของมันอยู่
อาใช่
นะครับส่วนที่จะบอกว่าเอาไปสืบเสาะหามันมีอาวุธยังเชื่อมั่นว่านะฮะมันจะจะซุกไว้อยู่อ่ะก็ก็เอาใจช่วยให้หาให้เจอเร็วๆนะฮะเพราะว่าเรื่องอย่างนี้นะฮะเมื่อมันพบมีเบาะแสนะที่ไหนอย่างไรเชื่อมโยงถึงใครก็นะฮะถ้าภาษาสื่อที่เขาเขาเนี่ยฮะพาดหัวให้มันดูหวือหวาหน่อยบอกเอากระชากหน้ากากออกมาให้หมด
อืม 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 อืม
นะฮะว่ามีใครเกี่ยวข้องเกี่ยวพันมีใครที่มันมีส่วนนะฮะอะไรยังไงก็ว่ากันไปตามนั้น
เอ๊ะ อย่างงี้เขาตรวจ ดี เอ็น เอ ได้ไหมอะ ดี เอ็น เอ แฝงในอาวุธ อะไรเงี้ย
ผมก็ไม่แน่ใจสิอันนี้หมายถึงบอกเขาว่าเป็นอาวุธใหม่ๆอยู่เนี่ยมันก็ดีดตรวจได้นะ
อ้าว เหรอ
ก็เห็นไปค้นเจอกันในในบึง
บอกว่า
เพราะว่ายก
น้ำบึงบัว
ยกตัวอย่าง อย่างคดีลอตเตอรี่ที่เขา ซัดกันไปซัดกันมารางวัลที่
ครับ
หนึ่ง เงี้ย เห็นบอกว่าสุดท้ายคือจะเอาใบลอตเตอรี่นั้นน่ะไปตรวจ ดี เอ็น เอ ว่าใครเป็นคนถือ
ผม ผมก็ไม่รู้นะ
อืม
ถ้ามันถ้าเราดูหนังฝรั่งบ่อยๆนะ
อืม
ไอ้พวก ซี เอส ไอ ไม ซี เอส ไอ Miami
ครับ
อา
ซี เอส ไอ อะไรเงี้ยนะ
เยอะแยะเลย
สืบจากศพเงี้ยนะ
อ่าอ่ามามามันก็ใช้กระบวนการทางนิติวิทยาศาสตร์นะ
<chuckles>
ครับ
อืม
ส่วนใหญ่ในเรื่องของการสืบค้นนะนะฮะก็ไม่รู้ล่ะนะกระบวนการดังว่านี้ก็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 ทำได้นะมันไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่
ครับ
ครับ
อืม
ว่าเอ้าก็นะฮะก็รอดูกันเขาบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีการออกหมายจับนะออกหมายจับแล้วเชื่อมโยงถึงใครผมว่าก็แน่นอนครับถ้ามันมีตัวตนคนที่พาดพิงหรือว่าคนที่ถูก
ครับ อืม
มีชื่อเกี่ยวข้องเนี่ยนะฮะถ้าจะมีการแถลงการหรืออะไรยังไงก็ก็สุดแท้แต่นะ
ครับ
นะอย่างเหมือนอย่างกรณีของคุณจักรภพที่ถูกพาดพิงอ่ะ
อ้อ
เขาก็ออกมาให้ข่าวก็ออกมาปฏิเสธนะฮะสารพัดกันแล้วเนี่ยนะอันนั้นก็ว่ากันไปตามนั้นนะฮะส่วนเรื่องของเจ้าหน้าที่เขามีข้อมูลหลักฐานก็ต้องนะว่ากันตามกระบวนการนั่นแหละ
ใช่อะฮะ ครับ อืม
นะอ่ะดูกันต่อไปนะเรื่องนี้
ครับ